สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เราก็มาเก็บผักกาหลงเนาะ เราเก็บผักกาหลงไปแกงใส่ปลาย่างนะคะ ยอดมันก็จะประมาณนี้พอเราตัดมันนะตัดต้นมัน ตอนแรกต้นมันเป็นพุ่ม สวยๆเลยล่ะ บังแดดบังลมให้เราได้ แต่ตอนนี้เราตัดมัน แล้วเราก็จะได้กินยอดมันนะคะ เราตัดมันเนี่ย อันนี้เราเก็บไปแล้วค่ะ <laughs> เราเก็บไปแล้ว ก็ได้เยอะอยู่นะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย ต้นผักกาดหลงกำลังจะแตกยอดใหม่ก็มี อันนี้เราเก็บไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เก็บแล้วถึงได้ <laughs> ถึงได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนดูเนาะ นี่ค่ะ สามต้นนี้ปลูกพร้อมกันเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้จะเล็กมาก จะเล็กกว่าต้นอื่น ต้นนี้มันจะเล็กเนาะ นี่ค่ะ ต้นผักกาหลง ต้นกาหลง ยอดมันเราเก็บไปแล้วค่ะ เราจะเก็บไปแกงใส่ปลาย่าง อันนี้คือก้อนแร่หรือก้อนหิน ไม่ใช่แร่เหล็กนะคะเนี่ย มันเป็นแร่ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ถ้าเป็นแร่เหล็กนี่ก้อนขนาดนี้ได้เงินเยอะเลยนะคะเนี่ย แต่นี้มันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นแร่เป็นหินอะไรไม่รู้ ผักกาหลงนะคะ นี่ค่ะที่เราเก็บได้ ที่เราเก็บได้ยอดสวยๆผักกาหลง เราจะไปแกงใส่ปลาย่างนะคะ บางที่เขาก็จะแกงใส่อะไรนะ ขนมจีนแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือขนมเส้นแห้งอะไรเงี้ย บางที่เขาจะใส่อย่างนั้น แต่เราจะใส่ปลาย่างอย่างเดียว ไม่ใส่ขนมจีนแห้งนะคะ ผักกาหลงยอดสวยๆเก็บจากต้นใหม่ๆเลย นี่ค่ะ ของกินที่ในสวนเราเนี่ย มันมีเยอะนะคะ แหมเก็บผักกะหลงอยู่ตรงนี้ ก็หอมดอกขจรมาจากทางโน้นนะคะ หอมมากเลยดอกขจร หอมมาถึงตรงนี้เลย แต่วันนี้เราไม่ได้เก็บดอกขจรเนาะ เราเก็บแต่ดอกแต่ผักกาหลงนะคะ เก็บเอาไปแกง ยอดมันยังเหลือเยอะอยู่นะคะ แต่เราจะไม่เก็บมันแล้ว เราเก็บแค่นั้นพอนะคะ บ้านเพื่อนๆมีไหมคะ ผักกาหลง กินอร่อยนะคะ เอาไปแกง เอาไปผัด เอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริก ลวกจิ้มน้ำพริก ได้ทั้งนั้นนะคะ รสชาติมันก็จะออกหวานๆ เราปลูกไว้สามต้น บางครั้งเราก็เก็บไปขายเนาะ อันนี้เราตัดกิ่งมันเพื่อจะให้มันแตกยอดใหม่ ถ้าเราไม่ตัดมันนะ มันก็ปีหนึ่งมันก็จะได้กินมันครั้งหนึ่งแล้วมันก็แก่ไวเนาะ เราต้องตัดมันแบบนี้หรือไม่ก็มารูดใบมันทิ้งเหมือนเหมือนผักหวานเลยล่ะ ทำแบบนั้นเลยค่ะ มันถึงจะมียอดให้เรากินตลอดปีนะคะ อุ้ยคนนู้นทำอะไรนะ <laughs> คนนั้นทำอะไร
ปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือ
มะเขือ
<laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะเอาผักกะหลงไปแกงใส่ปลาย่างก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ ขอให้มีความสุขสนุกกับงานที่ทำกันทุกคนนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ